ก็กราบสวัสดีนะครับ พี่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะมา พามาดูการทำงานนะครับ เขาเรียกว่าจินตนาการนะครับจินตนาการเป็นสิ่งสำคัญนะครับในการขับเครนบางครั้งก็ต้องใช้จินตนาการด้วยนะครับ เพราะว่าบางงานก็ ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นแบบว่า ยกตามสเปคเสมอไป จะพามาดูนะครับว่าไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นการ พลิกนะครับ เป็นแผ่นเหล็ก มันจะพลิกยากนิดนึงเพราะว่า ความสูงของแผ่นเหล็กมันมันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับแต่มันมีความยาวพอประมาณนะครับ จะพามาดูว่าการ พลิกเขาเรียกว่าจินตนาการนะครับต้องจินตนาการ และดูหน้างานให้ออกนะครับ ว่าเราจะพลิกไปทางไหน คือเราวางไปอ่ะมันมันจะไม่พลิกเลยแต่ว่าเราก็ต้องหาวิธีนะครับ จากจากที่เห็นก็คือผมเอา ตัว ต่ำสุด ต่ำของ แผ่นนะครับ ไปพาดกับไอ้ตัวที่มันตั้งขึ้นนะครับ ก็ทำให้มัน พลิกลงไป เพื่อจะทำให้การจับชิ้นงาน ไปวางได้ ตามที่เรา กำหนดนะครับ เสียงอาจจะอื้อนิดนึงนะครับพี่น้องเพราะว่า นั่งทำงานอยู่ใน รถ เสียงเครื่องยนต์ก็จะดังเข้ามาใน ตู้ control นิดนึง สำคัญนะครับเวลายกของสูง จะต้องมีสัญญาณเสียง เพื่อให้พนักงานนะครับที่ทำอยู่ร่วมกันนะครับได้ รู้ได้ เห็นนะครับว่าเรายกชิ้นงานเข้ามาใกล้ตัวเขาเขาจะอาจจะได้หลบทันหรือ หลีกเลี่ยงไปทางอื่น ไม่เดินมาใกล้นะครับ เรียกว่าไอ้ คนที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับเนาะคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทำงาน เพราะว่าหน้างานก็ต้องมีพนักงานนะครับ หลายคน ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมา มัน แก้ทีหลังมันจะลำบาก อันนี้ก็จะเป็นชุดที่ คอยรอจับชิ้นงานนะครับ มันลำบากนะครับมันไม่ใช่ว่าจะทำกันง่ายๆ ต้องใจเย็นนะครับ การอ่านเกมหน้างานให้ออกนะครับการอ่านเกมหน้างานให้ออกคือมันจะช่วย ลด เรียกอะไรนะลดอุบัติเหตุได้ แล้วก็ทำให้เราทำงานได้ ง่าย ไม่เหนื่อยนะครับ เพราะว่า คนงานบางบางทีเขาไม่รู้ พิกัดรถเหมือนเราที่กำลังขับอยู่นะครับว่าชิ้นงานแต่ละชิ้นเนี่ยเราจะสามารถ ทำให้เขาได้ ตามที่ ใจของ คนงานเขาอยากได้หรือเปล่านะครับ สำหรับเครนเครนยี่สิบห้าตัน ถึงห้าสิบตันนะครับผมแนะนำนะครับคือ เป็นเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้คือเวลาทำงาน เวลาตั้งขาตั้งอะไรเนี่ย พยายาม ยกตามพิกัดนะครับยกตามพิกัด อย่าไปฝืนอย่าไปฝืนมาก ยิ่งยืดบูมยาวๆนะครับ แต่ถามว่าฝืน ได้ไหม แน่นอนครับการทำงานต้องมีการฝืนบ้างเป็นครั้งคราวแต่ก็ ดูที่ความเหมาะสมและก็ความปลอดภัยเป็นที่ตั้งนะครับ อย่าไป คึกคะนอง <laughs> เรียกว่าอย่าไปคึกคะนองก็พอ อย่าไปบอกโอ้ย แค่นี้ก็ไม่กล้าเหรอ ทำไม่ได้ อย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่คุ้มเสี่ยงนะครับบางทีบางครั้งมันก็ไม่คุ้มเสี่ยง มันไม่มีเขาเรียกอะไรนะมันมันไม่สามารถจะมา รีเทิร์นเพื่อจะกลับมาทำใหม่ได้นะครับถ้าพลาดไปแล้ว บางครั้งอาจจะเกิดการสูญเสียนะครับ เพราะว่า งานงาน ในจุดเนี้ยมันมีความเขาเรียกอะไรมีความความเสี่ยงที่จะก่อเกิดอันตรายอยู่ตลอดเวลาครับ การคำนึงถึงความปลอดภัยเนี่ยเป็นสำ เป็น ความสำคัญมากนะครับ ชีวิตคนคนหนึ่งอะ ถ้าเขาขาด ถ้าเขาเป็นอะไรไปนะ สมมุตินะถ้าเขาเป็นอะไรไป ครอบครัวนะครับ ครอบครัวเขาก็จะลำบาก เขาอาจจะเป็น เขาเรียกไอ เป็นคนที่ หาเลี้ยงครอบครัวนะครับ เป็นเสาหลักของครอบครัวก็เป็นได้นะครับ ถ้าขาดเข้าไป ถ้าเป็น เกิดจากอุบัติเหตุโดยที่เราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับบางครั้ง คือมันมันคืออุบัติเหตุนะครับ อย่างน้อยๆถ้าเราหลีกเลี่ยงได้ มันก็จะช่วยลด ความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุได้แล้วก็ความสูญเสียก็จะไม่เกิดนะครับ ใจเขาใจเราครับบางที การทำงานแดดร้อนๆอย่างนี้เหนื่อย คนงานก็เหนื่อย บางที คนขับ รถเครนก็ต้องอดทนนะครับบางครั้ง อย่าไป ซีเรียสกับงานให้มากเกินไป เดี๋ยวจะต้องย้ายรถแล้วครับในตอนนี้ ไงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง การทำงานของรถเครนนะครับ ไว้โอกาสหน้า จะมาบ่นมาคุยอะไรให้ฟังอีก เดี๋ยวขออนุญาต ย้ายรถก่อนครับ เพราะว่าจุดที่ทำงานก็เริ่มจะนั่นแหละ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ